แสวงหาธรรม เมื่อศึกษาปริยัติจนแตกฉานสามารถอ่านภาษาบาลีและคัมภีร์พระไตรปิฎกได้แล้ว หลวงพ่อได้เริ่มศึกษาด้านวิปัสสนาธุระ โดยเริ่มศึกษาทฤษฎีการปฏิบัติธรรมจากตำราวิสุทธิมรรคก่อน ระหว่างที่ศึกษาด้านคันถธุระ หลวงพ่อก็ศึกษาด้านวิปัสสนาควบคู่ไปด้วย ท่านเล่าเรื่องการเรียนวิปัสสนาในระยะแรกของท่านไว้ดังนี้ ถึงในระหว่างเรียนคันถธุระอยู่ก็เรียนวิปัสสนาไปด้วยเหมือนกัน เวลาวันแปดค่ำสิบห้าค่ำก็มักไปแสวงหาครูสอนฝ่ายสมถะวิปัสสนาอยู่เสมอๆโดยมาก แต่ที่เรียนโดยตรงทีเดียวตั้งแต่บวชใหม่ๆก็เรียนแต่อนุสาวนาจารย์ที่หนึ่ง บวชแล้วรุ่งขึ้นวันที่สองก็เรียนที่หลวงพ่อเนียมวัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรี ที่สามเจ้าคุณสังวรานุวงศ์เอี่ยมวัดราชสิทธาราม วัดพระ ที่สี่เรียนกับพระครูยานวิรัตโป ในวัดพระเชตุพน ที่ห้าเรียนกับพระอาจารย์สิงห์วัดละครธรรมหลังวัดระฆังโคสิตาราม ได้ตามแบบของท่านสององค์พระครูยานวิรัตและพระอาจารย์สิงห์ท่านรับรองว่าได้ตามแบบของท่าน ท่านมอบให้เป็นครูสอนเขาได้ทั้งสองสำนัก แต่ก็ยังไม่พอใจที่จะเป็นครูสอนเขาจึงค้นคว้าต่อไปอีก สรุปว่าด้านปฏิบัตินั้นท่านได้เดินทางไปศึกษาจากพระอาจารย์หลายรูปตามที่มีผู้แนะนำดังที่กล่าวแล้วได้แก่ พระมงคลทิพมุนีมุ้ยเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิกรุงเทพมหานคร พระอาจารย์ดีวัดประตูสารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พระอาจารย์โหน่งอินทสุวรรณโนวัดสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี พระอาจารย์เนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี พระสังวรานุวงศ์วัดราชสิทธารามกรุงเทพมหานคร พระครูยานวิรัตโป วัดพระเชตุพนกรุงเทพมหานคร พระอาจารย์สิงห์วัดละครธรรมกรุงเทพมหานคร พระอาจารย์ปลื้มวัดเขาใหญ่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่ได้ศึกษากับพระอาจารย์เหล่านี้เป็นเวลาพอสมควรแล้ว หลวงพ่อก็ทราบว่ายังไม่ถึงที่สุดท่านยังจะต้องศึกษาค้นคว้าตามรอยพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป จึงออกแสวงหาที่สงบสงัด มีความวิเวกเป็นสัปปายะต่อการปฏิบัติธรรมต่อไป เพราะท่านได้ภาษิตประจำใจว่า เกิดมาว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่กำ จะเกิดมาทำอะไร ไอ้ที่อยากมันก็หลอก ไอ้ที่หยอกมันก็ลวง ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจสิบหก ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพานก็ได้ ขันธ์สามของหลวงพ่อหมายถึง ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ ในพรรษาที่สิบเอ็ดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อได้กราบลาอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนไปจำพรรษา เพื่อไปปฏิบัติธรรม และแสดงธรรมแจกจ่ายแก่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ณ วัดโบสถ์บน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกลวย จังหวัดนนทบุรี ด้วยระลึกถึงพระคุณของพระอธิการชุ่ม เจ้าอาวาส ที่ได้เคยถวายคัมภีร์มูลกัจจายนะ และคัมภีร์พระธรรมบท ให้ได้เล่าเรียนปริยัติ หลวงพ่อคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องบำเพ็ญเพียรให้เต็มที่ เพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการได้รู้เห็นธรรมขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อท่านเล่าไว้ว่า ในการบวชจำเดิมอายุสิบเก้าเราได้ปฏิญญาณตนบวชจนตาย ขออย่าให้ตายระหว่างก่อนบวช บัดนี้ได้บอกลามาถึงสิบห้าพรรษา ย่างเข้าพรรษานี้แล้ว ก็พอแก่ความประสงค์ของเราแล้ว บัดนี้ของจริงที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็น เราก็ยังไม่ได้บรรลุ ยังไม่รู้ไม่เห็น สมควรแล้วที่จะต้องกระทำอย่างจริงจัง เมื่อตกลงใจได้ดังนี้แล้ว วันนั้นเป็นวันกลางเดือนสิบ ก็เริ่มเข้าโรงอุโบสถแต่เวลาเย็น ตั้งสัจจาธิษฐานแน่นอนลงไปว่า ถ้าเรานั่งลงไปครั้งนี้ไม่เห็นธรรมที่พระพุทธองค์ต้องการเป็นอันไม่ลุกจากที่นี้ จนตลอดชีวิต เมื่อตั้งจิตมั่นลงไปแล้ว ก็เริ่มปรารภจึงได้แสดงความอ้อนวอนแด่พระพุทธเจ้าว่า ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดข้าพระพุทธเจ้า ทรงประทานธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้อย่างน้อยที่สุด และง่ายที่สุด ที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้ว แก่ข้าพระพุทธเจ้า ถ้าข้าพระพุทธเจ้ารู้ธรรมของพระองค์แล้ว เป็นโทษแก่ศาสนาของพระองค์แล้ว ขอพระองค์อย่าทรงพระราชทานเลย ถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้ว ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์ขอรับเป็นทนายพระศาสนาในศาสนาของพระองค์จนตลอดชีวิต บรรลุธรรมเมื่อตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วหลวงพ่อก็เริ่มนั่งขัดสมาธิปฏิบัติกรรมฐาน แต่ท่านก็ถูกรบกวนจากบรรดามดที่อยู่ในช่องแผ่นหิน ท่านจึงหยิบขวดน้ำมันก๊าซที่ท่านนำติดตัวไปด้วยขึ้นมาเปิดขวด เอานิ้วมือปิดที่ปากขวด ตะแคงขวดให้น้ำมันเปียกนิ้วแล้วจะเขียนเป็นวงให้รอบตัวท่านเพื่อทำเป็นแนวกันไม่ให้มดล่วงล้ำเข้าไปรบกวนท่าน แต่เขียนไปยังไม่ถึงครึ่งวงท่านก็ฉุกคิดว่า ชีวิตสละได้แต่ทำไมยังกลัวมดขี้อยู่เล่า ก็นึกอายตัวเองขึ้นมาเลยวางขวดน้ำมันเข้าที่เลยเดี๋ยวนั้นประมาณครึ่งหรือค่อนคืนไม่มีนาฬิกาไม่แน่ ก็เห็นผังจริงของพระพุทธเจ้าซึ่งมีอยู่ในหนังสือธรรมกาย ที่คุณพระทิพย์ปริญญาเรียบเรียงพิมพ์แจกไปแล้วนั้น ในขณะนั้นก็มาปริวิตกว่า ธรรมเป็นของลึกถึงเพียงนี้ใครจะไปคิดคาดคะเนเอาได้พ้นวิสัยของความตรึกนึกคิดถ้ายังตรึกนึกคิดอยู่ก็เข้าไม่ถึงที่จะเข้าถึงต้องทำให้รู้ตรึกรู้นึกรู้คิดนั้นหยุดเป็นจุดเดียวกัน แต่พอหยุดก็ดับ แต่พอดับแล้วก็เกิด ถ้าไม่ดับแล้วไม่เกิด ลองดูเถิดท่านทั้งหลายนี้เป็นของจริง หัวต่อมีเป็นอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถูกส่วนดังนี้ก็ไม่มี ไม่เป็นเด็ดขาด วิตกอยู่ดังนี้สักครู่ใหญ่ๆ ก็กลัวว่าความมีความเป็นนั้นจะเลือนไปเสีย จึงเข้าที่ต่อไปใหม่ ราวสักสามสิบนาทีก็เห็นวัดบางปลาปรากฏเหมือนตัวเองไปอยู่ที่วัดนั้นแต่พอชัดดีก็รู้สึกตัวขึ้นมา จึงมีความรู้สึกเหมือนว่า จะมีผู้รู้เห็นได้ยากนั้นในวัดบางปลานี้ จะต้องมีผู้รู้เห็นได้แน่นอนจึงมาปรากฏขึ้นบัดนี้ ต่อแต่นั้นมาก็คำนึงที่จะไปสอนวัดนั้นอยู่เรื่อยๆ เผยแผ่ธรรม เมื่อออกพรรษาแล้วหลวงพ่อก็เดินทางจากวัดโบสถ์บนไปวัดบางปลาเพื่อสอนปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน แล้วสิ่งที่ท่านคาดคิดก็เป็นจริงมีพระภิกษุสามรูปได้ธรรมะตามท่าน คือพระภิกษุสังวานพระภิกษุแบน และพระภิกษุอ่วมกับฆราวาสอีกห้าคน พระภิกษุสังวานรูปนี้ต่อมาได้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่วิชาธรรมกาย หลวงพ่อได้ให้การสนับสนุนอย่างดี เช่น เทศกาลทอดกฐินหลวงพ่อได้จัดเครื่องกฐินและส่งตัวแทนไปทอดที่วัดบางปลาเสมอ เมื่อพระสังวานดำเนินการสร้างอุโบสถหลวงพ่อก็ช่วย โดยมอบพระของขวัญของท่านรุ่นที่สอง ให้ไปแจกแก่ผู้ร่วมบริจาคเงินสร้างอุโบสถ แต่ยังไม่ทันเสร็จพระสังวานก็มรณภาพเสียก่อน ภายหลังท่านเจ้าคุณเทพกิติปัญญาคุณ กิติวุฒโธ ช่วยดำเนินการสร้างต่อจนเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อได้ไปเผยแผ่ธรรมที่วัดบางปลา จนมีผู้ได้ธรรมะกันมากพอสมควร และสามารถสั่งสอนผู้อื่นได้ หลวงพ่อก็กลับไปจำพรรษาที่วัดพระเชตุพนอีกครั้ง แต่พออยู่ไปได้สักพักหลวงพ่อก็ไม่พึงใจ อาจเป็นเพราะวัดพระเชตุพนเหมาะแก่การศึกษาด้านปริยัติมากกว่า ยังไม่เงียบสงบพอแก่การปฏิบัติ หลวงพ่อจึงเดินทางกลับไปจังหวัดสุพรรณบุรี เลือกได้วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อันเป็นวัดเก่า กึ่งวัดร้าง สงบสงัดเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ที่วัดนี้มีพระพุทธรูปศิลาองค์ใหญ่น้อยเป็นร้อยร้อยองค์ ไม่สมบูรณ์เลยสักองค์ถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องเรียกว่าพิกลพิการ ชำรุดเสียหายตามกาลเวลาบ้างถูกคนชั่วทำลายบ้าง หลวงพ่อท่านไม่ได้ไปหลบเร้นปฏิบัติธรรมของท่านอย่างเดียวแต่ท่านได้ช่วยพัฒนาคนไปในตัวด้วย ท่านได้สอนชาวบ้านให้บริจาคทานรักษาศีลนั่งเจริญภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม และขวนขวายช่วยเหลืองานของพระพุทธศาสนา มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสมาฝึกปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อมากมาย ท่านได้แนะนำชาวบ้านให้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปที่ปรักหักพังแต่ก็ยังไม่สามารถบูรณะได้ทุกองค์ก็เกิดเหตุเสียก่อน เจ้าเมืองสุพรรณบุรีกับสมุหเทหาภิบาลสมัยนั้นจัดการปกครองแบบมณฑล เห็นว่าหลวงพ่อไปอยู่ที่ใดก็สอนปฏิบัติธรรมจนมีคนศรัทธาเลื่อมใสหลวงพ่อมาก แต่ข้าราชการเหล่านั้นไม่ได้ไปฝึกปฏิบัติกับหลวงพ่อเหมือนพวกชาวบ้าน จึงไม่รู้ว่าหลวงพ่อพูดอะไรกับชาวบ้านบ้าง เกิดไม่พอใจคิดเอาเองว่าหลวงพ่อมั่วสุมประชาชน ถ้าเป็นยุคนี้ก็คงกลัวหลวงพ่อจะปลุกระดมประชาชน เมื่อสมุหเทศาภิบาลพบกับสมเด็จพระวรรณรัตน์ติสสทัตตมะมหาเถระ ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระสักยะยุติยวงศ์ และเป็นเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนกับ เจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญ ขอให้เรียกหลวงพ่อกลับจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หลวงพ่อจึงต้องออกจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กลับไปอยู่ที่วัดเดิมคือวัดสองพี่น้องในจังหวัดเดียวกัน เมื่อกลับไปอยู่ที่วัดสองพี่น้องอีกครั้งหลวงพ่อซึ่งไม่มีนิสัยชอบอยู่เฉยๆเห็นว่าวัดนั้นไม่เห็นความสำคัญของการศึกษาไม่มีโรงเรียนภิกษุสามเณรรูปใดที่อยากเรียนก็ต้องเดินทางเข้าไปเรียนในกรุงเทพหลวงพ่อซึ่งมีความรู้มากพอสมควรในด้านปริยัติและปฏิบัติจึงตั้งโรงเรียนสอนนักธรรมขึ้น มีอุปสรรคมากมายเพราะพระเถระไม่สนับสนุน แต่หลวงพ่อก็ไม่หวั่น ไม่เพียงตั้งโรงเรียนนักธรรมอย่างเดียวยังจัดตั้งกองทุนมูลนิธิเป็นทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรอีก สมเด็จพระสังฆราชปุ่นปุณณสิริมหาเถระได้ทรงพระนิพนธ์แสดงความชื่นชมหลวงพ่อว่า หลวงพ่อวัดปากน้ำมาอยู่วัดสองพี่น้องได้เป็นกำลังตั้งโรงเรียนนักธรรมขึ้น โดยไม่กลั้นกรามต่ออุปสรรคใดๆ ได้ผลสืบต่อมาจนบัดนี้และท่านได้ชักชวนตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษาขึ้นโดยมีคณะธรรมการมูลนิธินั้นได้เป็นทุนการศึกษามาจนทุกวันนี้ นับว่าท่านได้ทำความดีไว้แก่วัดสองพี่น้องเป็นเดิมมา เจ้าอาวาสวัดปากน้ำสมเด็จพระวรรณรัตน์ ติสสทัตตมหาเถระขณะนั้นเป็นเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญอยากให้หลวงพ่อไปเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำในเขตปกครองของท่าน เพราะกำลังว่างเจ้าอาวาส และหวังจะอนุเคราะห์หลวงพ่อให้อยู่บริหารวัดเป็นหลักเป็นฐาน ครั้งแรกหลวงพ่อไม่ยอมรับตำแหน่งนี้เพราะท่านจะมุ่งทางวิปัสสนากรรมฐานไม่อยากเป็นนักบริหารแต่ด้วยเหตุผลที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ยกมาหว่านล้อมหลวงพ่อจึงต้องยอมจำนน สมเด็จพระวรรณรัตน์นั้นรู้จักนิสัยใจคอความมุ่งมั่นและปฏิปทาของหลวงพ่อค่อนข้างดี ว่าเป็นพระสงฆ์ที่เก่งกล้าชอบทำงานไม่ชอบอยู่เฉยๆมีความคิดริเริ่มใหม่ๆดีก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ ซึ่งไม่ค่อยจะมีผู้กล้าทำ ทั้งมีผู้มุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตนเองสูง จึงได้ขอคำมั่นจากหลวงพ่อหลายข้อเพราะเกรงว่าจะไปขัดแย้งกับพระที่อยู่เดิมและที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง เช่น ห้ามแสดงอภินิหาร แสดงว่าหลวงพ่อได้ธรรมะระดับสูงจนสามารถ มีบุญญาภินิหารเป็นที่แจ้งประจักษ์แก่พระเถระและประชาชน และทำเกินหน้าพระคณาธิการวัดใกล้เคียง ให้เคารพการปกครองตามลำดับให้อดทนเพื่อความสงบและไม่ให้ใช้อำนาจรุนแรงเป็นต้น เมื่อผู้ใหญ่ขออย่างนี้หลวงพ่อก็ต้องให้เพราะปกติหลวงพ่อเป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความอดทนสูงไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใครอยู่แล้ว ทั้งยังนึกภาพไม่ออกว่าไปแล้วจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระวรรณรัตน์นำหลวงพ่อจากวัดพระเชตุพนเดินทางโดยเรือยนต์หลวงที่กรมการศาสนาจัดถวาย มารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ อันเป็นวัดหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ มีพระเถรานุเถระ และพระคณาธิการในอำเภอนั้นร่วมเดินทางมาด้วยหลายรูปหลวงพ่อมีพระอนุชรติดตามมาสี่รูป นับว่าเป็นขบวนใหญ่ทีเดียวเพราะมีพระเถระผู้ใหญ่ระดับนำมาด้วยมีคนมาต้อนรับมากพอสมควร ประวัติวัดปากน้ำโดยสังเขป ปัจจุบันวัดปากน้ำอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแต่ในยุคก่อนเรียกว่าจังหวัดธนบุรีมีอาณาเขตทิศเหนือจรดคลองบางกอกใหญ่ ทิศตะวันออกจรดคลองด่านทิศใต้จรดคลองเล็กๆที่แบ่งเขตกับวัดอัปสรสวรรค์ ทิศตะวันตกด้านเหนือจรดคลองภาษีเจริญทิศตะวันตกด้านใต้ติดกับโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างวัดปากน้ำและสร้างในแผ่นดินใด พิจารณาจากสิ่งก่อสร้างเก่าๆที่ยังเหลืออยู่บ้างเช่นหอไตรสมัยที่ยังไม่ได้บูรณะ จึงทราบว่าวัดนี้ได้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ศาลาการเปรียญหลังเดิม ธรรมาสน์ไม้จำหลัก ปัจจุบันยังอยู่ที่ศาลาสดชั้นบน ตู้พระไตรปิฎกทรงบุษบก ตู้พระไตรปิฎกลายรดน้ำเป็นต้น ในเอกสารครั้งโบราณเคยบันทึกไว้ว่ามีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ได้ทรงปฏิสังขรณ์มีดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงบริจาคทรัพย์ซ่อมหลังคาสิบช่าง สอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามทรงปฏิสังขรณ์พระอุโบสถพระวิหารพระเจดีย์และทรงสร้างกุฏิไม้ถวายหนึ่งหลัง สาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีพระบรมราชานุญาตให้พระครูสมณธรรมสมาทาน แสงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพร้อมมัคคนายกและอุบาสกอุบาสิกาปฏิสังขรณ์ทั้งพระอาราม และยังเปลี่ยนแปลงสิ่งก่อสร้างหลายอย่างตามความจำเป็นเช่นช่อฟ้าใบระกาหางหง ของเดิมเป็นไม้สักลงรักปิดทองแต่เงินทุนไม่พอจึงเปลี่ยนเป็นปูนปั้นเป็นต้น ในหนังสือลัทธิธรรมเนียมต่างๆพระนิพนธ์ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบันทึกไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้เสด็จถวายผ้าพระกฐินหลวงด้วยพระองค์เองตลอดรัชกาล หลังจากนั้นก็ได้มีพระบรมวงศ์เสด็จมาถวายผ้าพระกฐินอยู่หลายครั้งรวมทั้งข้าราชการระดับสูงด้วยเป็นต้นว่า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด กรมพระราชวังบวร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด พระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าอรุณวดี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า พระเจ้าน้องเธอพระองค์เจ้าวานีรัตนกัญญา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ พระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระยามโนปกรณ์นิติธาดา อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำในยุคก่อนหลวงพ่อ สมัยกรุงธนบุรีมีพระธรรมโคสา ในวงเล็บพระธรรมโกษาเป็นถึง พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ หนึ่ง พระเทพกระวีปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง สอง พระบวรญาณมุนี ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบหก สาม พระญาณโพธิ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยหก สี่ พระครูสมณะธรรมสมาทาน วงเล็บมี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ห้า พระครูสมณธรรมสมาทาน แสง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หก พระครูพุทธพยากรณ์ ในวงเล็บเจริญอุปติสโส ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยห้า ห้าสิบเก้า วัดปากน้ำในยุคก่อนที่หลวงพ่อจะมานั้นมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเกือบจะเป็นวัดร้าง แม้จะมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษาอยู่สิบสามรูป แต่ก็ไม่มีการช่วยกันพัฒนาวัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย งานบริหารแรกของหลวงพ่อคือ การประชุมพระสงฆ์สามเณรในวัดทั้งหมด ทั้งที่อยู่เดิมและมาใหม่พร้อมกับท่าน เป็นการประกาศนโยบายสมเด็จพระสังฆราช ปุณ ปุณณสิริมหาเถระครั้งเป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ ได้นิพนธ์ไว้อย่างละเอียดเพราะพระองค์ท่านอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วย หลวงพ่อได้ให้ปฐมนโยบายแก่พระสงฆ์สามเณรในวัดปากน้ำอย่างชัดเจนไว้ดังนี้ เจ้าคณะอำเภอส่งมาเพื่อให้รักษาวัด และปกครองตักเตือนว่ากล่าวผู้อยู่วัดโดยพระธรรมวินัย อันจะให้วัดเจริญได้ ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงและเห็นอกเห็นใจกันจึงจะทำความเจริญได้ ทินนี้ไม่คุ้นเคยกับใครเลยมาอยู่นี้เท่ากับถูกปล่อยโดยไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร เพราะต่างไม่รู้จักกัน แต่ก็มั่นใจว่า ธรรมที่พวกเราปฏิบัติตรงต่อพระพุทธโอวาท จะประกาศความราบรื่นรุ่งเรืองให้แก่ผู้ที่มีความประพฤติเป็นสัมมาปฏิบัติ ธรรมวินัยเหล่านั้นจะกำจัดอธรรมให้สูญสิ้นไป พวกเราบวชกันมาคนละมากๆปีปฏิบัติธรรมเข้าขั้นไหน มีพระปฏิโมกข์เรียบร้อยอย่างไร ทุกคนทราบความจริงของตนได้ ถ้าเป็นไปตามแนวพระธรรมวินัยก็น่าสรรเสริญ ถ้าผิดธรรมวินัยก็น่าเศร้าใจเพราะตนเองก็ติเตียนตนเอง ได้เคยพบมาบ้างแม้บวชมาตั้งนานนับเป็นสิบสิบปี ก็ไม่มีภูมิจะสอนผู้อื่นจะเป็นที่พึ่งของศาสนาก็ไม่ได้ ได้แต่อาศัยศาสนาอย่างเดียวไม่ทำประโยชน์ให้เกิดแก่ตนและแก่ท่าน ซ้ำร้ายยังทำให้พระศาสนาเศร้าหมองอีกด้วย บวชอยู่อย่างนี้เหมือนตัวเสฉวน เรื่องตัวเสฉวนนี้หลวงพ่อชอบพูดบ่อยๆ ต่อมาก็หายไป จะได้ประโยชน์อะไรในการบวชในการอยู่วัด ฉันมาอยู่ที่วัดปากน้ำจะพยายามตั้งใจประพฤติให้เป็นไปตามแนวพระธรรมวินัย พวกพระเก่าๆจะร่วมกันก็ได้ หรือจะไม่ร่วมด้วยก็แล้วแต่อัธยาศัย ฉันจะไม่รบกวนด้วยอาการใดๆ เพราะถือว่าทุกคนรู้สึกผิดชอบด้วยตนเองดีแล้ว ถ้าไม่ร่วมใจก็ขออย่าขัดขวาง ฉันก็จะไม่ขัดขวางผู้ไม่ร่วมมือเหมือนกัน ต่างคนต่างอยู่แต่ต้องช่วยกันรักษาระเบียบของวัด คนจะเข้าจะออกต้องบอกให้รู้ ที่แล้วมาไม่เกี่ยวข้อง เพราะยังไม่อยู่ในหน้าที่ จะพยายามรักษาเมื่ออยู่ในหน้าที่